สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันนะครับ วันนี้เรามาดู รถเข้าใหม่นะครับ N Pro N Pro แท้ๆนะครับรถปี 40 เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีเต็ม 65 เลยนะครับ ป้ายทะเบียนสวยๆเลยนะครับ 5,500 นะป้ายทะเบียนสวยมาก สีแดงตรงเล่มนะครับ สวยครับ งานสี ชุดสีแล้วก็พวกสีโครงสีฝาเครื่องตีไปประมาณสัก 70% นะฮะ มีการจัดสภาพมาแล้วแต่ว่ารถมัน จอดนานมานะฮะอันนี้ก็ เช็คเบื้องต้นละล้างแล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่ครบเลยนะฮะ ล้อสีเดิมนะฮะล้อสีเดิมสีขาว ยางใหม่หน้าหลังเลยนะฮะ จุดสีก็จะมีตำหนิอันนี้ เล็กๆน้อยๆฮะสี ก็ยังโอเคครับยังพอใช้ได้ กางเกงในไม่มีนะฮะ แล้วก็มีรอยน้ำมันเบรกตรงนี้นิดนึงนะ เพราะตอนได้มาปั๊มเบรกมันเสียนะปั๊มเบรกแตกอันนี้ก็เปลี่ยนปั๊มเบรกใหม่ เป็นของ110ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดเลยนะ แต่ดังไฟเลี้ยวติดไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกติดครบเลย แล้วก็มีแฮนด์มิเนียม พอดีแกนเลยฮะน่าจะเป็นแฮนด์มิเนียม ของรถนอกนะฮะ สีถังก็ยังสวยครับ โช้คหลัง เอ็นโปตรงรุ่นนะซับดีมากเลย ก็จะมีขาดชิ้นนี้นะชิ้นสีดำ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอันนี้มีให้เบิกอยู่นะฮะไม่แพงประมาณ130 บาท นะอันนี้ก็ปล่อยตามสภาพเลยนะ เสื้อเอ็นโปตรงรุ่นนะครับวาล์วทำงานปกตินะครับ ท่อเดิมนะฮะ ท่อเดิมแต่ว่าใส่ปลาย PDK นะฮะ เสียงก็ ดังแน่นๆเพราะดีฮะไม่ถือกับว่าดังมาก นะ ยางหลังก็ใหม่นะฮะ ดอกยังเหลือๆอยู่เลย ถังพักน้ำถัง2ทีอยู่ใต้เบาะครบนะฮะ เฟืองตั้งโซ่ ไหนล่ะ อ๋อ เนี่ยเฟืองตั้งโซ่ ยังสวยครับยังสวย มีบิ่นบ้างแต่สามารถใช้ประแจตั้งได้นะฮะ ดูด้านซ้ายกัน เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรอย น่าจะเป็นรอยจอดนะรอยสติกเกอร์ นะก็ถือว่ายังดูดีครับ ประมาณนี้ครับสายไม้ไม่มีนะฮะ หน้าไม้ก็วัดรอบขึ้นนะฮะเกจความร้อนก็ใช้ได้ เกจน้ำมันเหมือนจะเสียนะ เกจน้ำมัน ขึ้นเกือบเต็มเลยแต่น้ำมันมีนิดเดียวนะ โอเคฟังเสียงกันดีกว่า สตาร์ทติดง่ายครับ ไฟเลี้ยวติดนะฮะ ให้ดูไฟเบรก ไฟครบเลย ไฟเลี้ยวด้านซ้าย นะฮะ ไฟพามาก็ติดนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เปิดไฟ ไฟ Honda สว่างฮะไฟ Honda สว่างมากเลย เนี่ยเสียงท่อ เพราะดีฮะ เป็นท่อเดิมนะแต่ว่าใส่ปลาย PDK เครื่องเงียบกริบเลยไม่ดังไม่หอนเลยนะ ให้ดูวาล์วดูตรงนี้ก็ได้ วาล์วนี่เปิดซื้อกุญแจนี่ดังแงดแงดเลยนะ มอเตอร์ยังดีอยู่นะมอเตอร์วาล์ว โอเคขออนุญาตไม่เบิ้ลนะฮะ ก็ถ่ายอยู่หลังบ้านนะฮะ อยากให้วนดูรอบคันอีกทีหนึ่ง นี้สายโช้คมานะ แต่ก็ไม่น่าจะได้ใช้ฮะ แล้วแต่บางจังหวะฮะเมื่อเช้าก็ปึ้งเดียวติดเลย นะฮะ โอเคเครื่องดีระบบไฟครบเดี๋ยวเราไปชม คลิปการขับขี่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปชมกันเลยนะครับ เราจะมาลองขี่ N-Pro กันนะฮะ ติดมือดีฮะ บิดติดมือดีฮะขึ้นตามมือเลยฮะ ท่อเดิมฮะแต่ว่าใส่ปลาย PDK ฮะเสียงไม่ดังมากนะฮะ โอเค พอประมาณนะ วิ่งดีครับ เครื่องแน่นมากเลย โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับ ต้องบอกว่า บิดติดมือดีฮะ ตามสไตล์เดิมๆฮะเปิดคันเร่งก็มาเลยปื๊ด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 นะฮะเสียงท่อก็ไม่ดังมากนะ วาล์วเปิดก็ดึงดีฮะ แต่ว่ารถมันค่อนข้างหนักนิดนึงนะ น่าจะเป็นเพราะยางมันใหญ่หรือเปล่า <laughs> ยางใหญ่นะ <laughs> ยางหลังใหญ่มากเลยมันไซส์20นะแต่ว่าแก้มยางมันใหญ่ฮะ120 90ข้างหน้าก็90 90เลยนะฮะยางมันใหญ่แต่บิดติดมือดีฮะ ไปลองขี่มาปื๊ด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 โอเคใช้ได้เลยฮะ โอเค นี่ให้ดูป้ายภาษีป้ายภาษีอยู่นี่นะ นี่65เลยนะครับ ตัวแรกสีแดง ราคาเปิดอยู่ที่ 42,900 บาทนะครับ 42,900 บาทเอกสารเล่มชุดโอนครบภาษี65เลย ไปขี่หล่อๆได้เลยนะเอ็นโปรถค่อนข้างหายากแล้วนะครับ เหมือนกับเป็นที่เริ่มเป็นที่นิยมแล้ว ราคาแบบ สูงมากเลยนะฮะ เมื่อก่อนมันไม่สูงขนาดนี้นะทุกวันนี้โอ้สูงมากเลย ท่านใดสนใจก็โทรมาครับเบอร์ 0849086343 Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับอยู่ทาง เฟซบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ นี่ก็รีวิวประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย โอเครถมือสองขายตามสภาพนะครับ รถมันค่อนข้างอายุเยอะแล้วก็อาจจะมีเก็บงานเพิ่มสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามหรือโทรสอบถามได้นะครับนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.